กินหลายมันอ้วนบ่ว่าอุ้ยบ่ทันอ้วนดอกหกสิบกิโลจังลด
โอ้ยาสนั่นเอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องสิว่าเว้าเรื่องเล่า แม่พญาสายซ้อมเด้อพี่น้อง เออ บ่ได้ซ้อมกันโดนแล้วนะคะ พี่น้องใกล้มือใกล้เว้นแล้วนะคะ มือขึ้นนี่นะคะ พี่น้องถือว่าเป็น อ่าเป็นอีก คลิปหนึ่งเป็นอีก โดนแล้วพี่น้อง นับตั้งแต่ หลังวันที่ เอ่อสิบหกมาเนาะพี่น้องเนาะอีหลาน้อยบ่ทันได้เว้าเรื่องตัวเลขนะคะ พี่น้อง นี่มื้อคืนนี่พี่น้องอีหลาน้อยได้เว้าถึงตัวเลขแล้วพี่น้องนะคะถ้าความจักน้อยนะคะอีหลาน้อยนะคะ ไปทำการแสดงเต็มวงเนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปทำการแสดงเอ่อในงานที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ พี่น้องถือว่าเป็นงานของทททหรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ พี่น้องเพิ่นได้จัดงานพิเศษ ขึ้นให้กับพ่อพ่อแม่แม่เอฟ พี่พี่น้องๆชาวขอนแก่นนะคะ ซึ่งเพื่อนเองก็เชิญหมอลำทั้งหมดห้ามื้อห้าคืนนะคะ พี่น้องก็แปลว่าห้าวงละนะคะ พี่น้องมีตั้งแต่คณะดังๆทั้งนั้นเลยนะคะ พี่น้องนับแต่วันที่ยี่สิบห้าจนฮอดวันที่ยี่สิบเก้านะคะ วันที่ยี่สิบห้าก็คือเห็นจะเป็นปฐมนะคะ พี่น้องปฐมบันเทิงศิลป์ยี่สิบหกใจเกินร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ละคือของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องคือเมื่อคืนนี้นะคะมืออื่นตึมือสำหรับมือแรงนี้นะคะพี่น้องก็เห็นจะเป็นอีสานนครศิลป์วันที่ยี่สิบเก้าก็เป็นระเบียบนะคะ พี่น้องวาทศิลป์นะคะ แต่วันที่ยี่สิบเจ็ดคือเมื่อคืนนี้เป็นของอีหลาน้อยนะคะ พี่น้องเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะอีหลากับพอได้นำทัพนำทีมไปทำการแสดงที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ พี่น้อง ในระหว่างทำการแสดงบอกเลยว่าอีหลาน้อยเฮาขึ้นเวทีมื้อนี้นะคะ พี่น้อง ก่อนขึ้นเวทีเขาเจ้าว่า อ่าจริงๆแล้วเอฟเพนก็เห็นนะคะ พี่น้องไอ แคกๆเลยพี่น้องเออมีเสียงไอเออโอ้ยย่านอีหลาน้อยเสียงบ่เต็มเด้พ่อพ่อแม่แม่ก็พากันลุ้นนะคะ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นศิลปินนำกันกันลุ้นว่าอีหลาน้อยเสียงมาเต็มบ่น้อมื้อนี้จังใดแบบใดเพราะว่าเสียงอีหลาน้อยว่าเพลงที่อีหลาน้อยขึ้นฮ้องนะมันเป็นเพลงที่ใส่เสียงแบบสุดๆเนาะพี่น้องเนาะเช่นอ่าเพลงที่โชว์นี่ก็คือเพลงตีกลองน้ำนะคะพี่น้องเออกะมีให้รับชมนิดหน่อยนะคะพี่น้องอ่าเพื่อให้รับรู้ว่าอีหลาน้อยเฮาเลิศเลอ perfect ขนาดไหนบ่ว่าจะเป็นชุดเสื้อผ้าหน้าผมพี่น้องเอ้ย สุดยอดนะคะน้องเป็นชุดผ้าสโลงผ้าไหม บอกว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะชุดบอกว่าเลิศเลิศ perfect นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นงานแรกนะคะพี่น้องที่ได้ออกทำการแสดงนะคะแต่บอกว่างานแรกแหกหมานอีหลีน่ะสิเป็นอุดรนะคะพี่น้องแรงนี้นะคะพี่น้องเอาจังใดกะบาดนี้สิมาเว้าเลยฟังว่าอีหลาน้อยเว้าถึงตัวเลขว่าจังใด หลังจากทำการแสดงนะคะพี่น้องอีหลาน้อยก็บอกว่า ใส่พลังเต็มที่นะคะโอ้ยบอกว่าสุดๆไปเลยนะคะ จากเอิ้นว่าเด็กน้อยนะคะพี่น้องศิลปินเด็กน้อยนะคะพี่น้องอายุแค่สิบเจ็ดปีนะคะพี่น้องแต่บอกเลยว่าเรื่องเล่าของสุ้มเสียงนะคะพี่น้องบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อสิบอกว่าเทียบชั้นหมอลำใหญ่ผู้เด้อพี่น้องเสียงอะนะนะคะพี่น้องเอาตามนั่นนะคะนี่คือในแนวความคิดเห็นของ เอฟ ซี นะคะพี่น้องแนวความคิดคิดเห็นของอ่า เอิ้นว่าเอิ้นว่าหยังล่ะจังของแอดเพชรนี่เอิ้นว่าองครักษ์พิทักษ์อุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องช่องนี้ก็ได้เนาะเอาจังซั่นบัดนี้สิมาเว้าเรื่องราวของตัวเลขที่อีหลาน้อยเว้าถึงนะคะหลังจาก อ่าจบไปเพลงเพลงแรกนะคะพี่น้องขึ้นเพลงที่สองอีหลาน้อยก็ได้ไปพบปะกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะพี่น้อง จบจากเพลงอีหลาน้อยก็ได้พูดจาทักทายนะคะพี่น้องในการทักทายนั่นก็มีเสียงพ่อพ่อพ่อผู้หนึ่งเว้าขึ้นมาว่าแล้ว อ่าเพิ่นเว้าถึงอ่าพ่อยุทธได้เว้าถึงว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพิ่นมาจัดงานในในครั้งนี้อยู่ที่ขอนแก่นประมาณนั้นอีหลาน้อยก็เลยว่ามันหมองที่มีของกินหลายๆนั่นบ่พ่อว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ แล้วบัดนี้ พ่อก็เลยพ่อก็เลยบอกอ่าเสียงก็เลยแทรกขึ้นมาว่าเอ่อระวังอ้วนเด้อว่าซั่นว่าอีหลาน้อยได้ยินเท่านั้นล่ะพี่น้อง อัน บ่ต้องย้านอ้วนดอกประมาณนั้นนะคะพี่น้องเออตอนนี้ก็ ให้น้ำหนักหกสิบกิโลซะก่อนจั่งค่อยลดก็ได้ดอกว่าซั่นพี่น้อง อีหลาน้อยบ่เคยเว้าถึงตัวเลขโดดแล้วเด้พี่น้องนะคะฉะนั้นแล้วก็ต้องเป็นเรื่องเล่าของแม่พญาสายซ้อมซะแล้วล่ะนะคะพี่น้องจังซี่เด้พี่น้องท้าวความ ไอ้เพิ่นซ้อมมาสองงวดเลย ตอนนั้นไอ้เพิ่นก็ซ้อมซ้อมซ้อมไปซ้อมมามาพ้ออีหลาน้อยขายเสื้อ คลิปนั้นเข้าไปเบิ่งเลยจ้าอีหลาน้อยขายเสื้อเสื้อกันหนาวเพิ่นว่า บัดได้แล้วเพิ่นหันทางหลังมามันจะเป็นเลขสองศูนย์ศูนย์หกพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็สิคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องราวของการขายเสื้อ แต่บัดหวยออกมามันออกหกศูนย์หกเด้อพี่น้อง เห็นบ่คะใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ต่อมางวดถัดมาอีกนะคะพี่น้องย้อนไปเบิ่งได้ นะคะงวดเบิ่งหนึ่งอันอีหลาน้อยเล่นกับหมาน้อยอ่า เล่นกับเต้าแค้นนี่ล่ะอุ้มเต้าแค้นขึ้นมาเห็นบ่พี่น้องแล้วส่วนที่เหลือล่ะอีกหลายๆตัวอีกหกตัวอยู่ไสนะคะเพิ่นกับแพนกล้องพ่อเอกกับแพนกล้องไปไปหารถคันนั้น รถอ่าปิกอัพคันนั้นซึ่งมีหมาน้อยนอนอยู่ตาออกหลอกแอกแลกอยู่ทางใต้พุ่นพี่น้อง แล้วพันศาสตร์ไปเห็นทะเบียนรถที่พัน ทะเบียนรถพันเป็นห้าเจ็ดสามเจ็ดว่าซั่นเออ นี่ก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมอีกได้พี่น้อง ซึ่งก็เป็นเรื่องเล่าที่หลายคนมาบ่เห็นจะต้องไปจับตามองเลยพี่น้องว่าซั่น บัดหวยออกมาพี่น้อง เลขไทยสองตัวสามเจ็ดบักตรงตรงเลยพี่น้อง อ่ะเช่นเดียวกันก็คลิปนี้นะพี่น้องเด้อแอดเพ่นได้ลงให้เบิ่งนี่นะคะหลายคนก็สิว่าอีหลาน้อยเว้าเล่นเว้าหัวไปซื่อๆดอก บอกกับพ่อกับแม่ซื่อๆดอกบ่แน่ พี่น้องต้องบอกว่าไม่แน่นะคะพี่น้องเอออีหลาน้อยบอกว่าหกสิบกิโลจังค่อยลดก็ได้ดอกพี่น้องนะคะจัดหนักจัดเต็มเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ยังเว้าทิ้งท้ายอยู่แต่สิโตนนะคะพี่น้องมาหาเงินนี่ก็พ่อได้ตัดสุดนี่ลาเอาสั่นเพิ่นว่าเพิ่นห่วงว่าเพิ่นหาเพิ่นใส่สุดนี่ก็ยังด่านใส่สุดบ่ได้อยู่เพิ่นว่าจั่งซี้นะคะพี่น้องนี่คือเปลี่ยนจากตัวเลขหกสิบเดียวเด้ ไปเป็นว่าหาเงินหาทองก็หาไปพอได้ตัดสุดนี่ลาเพิ่นว่าเห็นบ่พี่น้องเพิ่นเปลี่ยนเรื่องฉะนั้นแล้ว แม่พญาสายซ่อมมีมาฝากนะคะพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อท่านใดที่ได้เห็นได้ยินได้ฟังแล้วอยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาใต้คอมเมนต์ ใต้คลิปนี้เลยคอมเมนต์เข้ามาหลายๆรัวๆนะคะพี่น้อง ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับท่านช่องเพชรแสงตะวัน Jo ทู ในเด้อพี่น้องเด้อนะคะถ่ายคลิปอีหลาน้อยกับพ่อโจนะคะพี่น้องฝากช่องให้กับแอดเพื่อนคือเก่านะคะพี่น้องเฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนนะคะพี่น้องขอบคุณในความกรุณาของบอสโจกับอีหลาน้อยนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ